แซ่บบอฝีมือป่า
ติงตะละลิงติงติงตะละลิงติงติงตะละลิงติงติงฮึฮ่าเฮ้ย อ้าวมากันอีกแล้ว ไม่มีงานการทำกันหรือไง
งั้นไปร้านอื่นก็ได้งอนแล้ว
เฮ้ยหยอกหยอกหยอกนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนะนั่ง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 ก่อนฮะเออผมหรือจะสั่งอะไร
เอาเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิมก็คือ
ไม่เอามานั่งเฉยๆ
พวกลือกวนโอยวะใช่ไหม
อ๋อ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 งั้นสั่งก็ได้อันเอา ต้มอึ่ง
ไม่มี
กะเพรากบ
ไม่มี
เป็ดปักกิ่ง
จะบ้าเหรอ นี่ร้านโชห่วยมีแต่ตะวางไม่ใช่ภัตตาคารจะไปเกียงอะไรเปียดปากเกียงบ้าบอพอสอนี้ อารมณ์ดีอยู่แป๊บเดียวงวดเหยียดอีกแล้วงวดเหยียดแล้วงวดเหยียดอีกเนี่ย
หงุดหงิดเลย
เอ้ย
อยากฉลองอีกแล้วอะปีใหม่ก็ไปแล้ววันเด็กวันสงกรานต์ก็ฉลองไปแล้ว เดี๋ยวก็วนมาเขาน์ดาวน์อีกรอบ
เราต้องฉลองกันสนุกแน่ๆเลยอะ
เตรียมมาแล้วค่ะ เอฟทั้งชุดทั้งของประดับพอมากเวอร์
กว่าจะถึงวันนั้น ยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายเดือนพอถึงวันนั้นเขาเจียงเจียง ชุดพวกลือก็เอาเลี้ยว
เอา
อ่า
get out ช็อต feel กันอยู่ได้เฮีย
โอ้ย
อะล้อเล่น เฮียอาจจะน่ารักใจดีขนาดนี้ใครจะกล้าไล่ลงเล่า
เออหรือพูดแบบเนี้ยหรือจะเอาอะไร
นี่ตะวันยี่สิบบาทเพิ่มปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากคิดจะม่วนพวกเราไม่ต้องคิดมากฉลองกันเลย ม่วนเลย
Music
เปิดซองฉลองรับตะวันสดใส อยากจะเปิดใจให้พี่บ้างไหมเธอ
ออกมาสร้างเสริมประสบการณ์ฉลองมาสอบประชอกับเพื่อนพ้องแล้วพี่จะลองไหมละเออ